สี่ข้อสำคัญที่จะใช้คอมพิวเตอร์อย่างถนอมสายตา แค่นี้เองหลักง่ายๆในการที่จะถนอมตาจากการใช้คอมพิวเตอร์ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก Doctor Tulaya Community นะคะ จะมาเล่าให้ฟังถึง สี่ ข้อสำคัญที่จะใช้คอมพิวเตอร์อย่างถนอมสายตานะคะ ข้อที่หนึ่ง ก่อนที่จะใช้งานคอมพิวเตอร์นั้นให้ดูสิ่งแวดล้อมของเราว่าแสงไฟเพียงพอหรือเปล่า แสงมาจากด้านไหนทิศทางของแสงเหมาะสมหรือไม่นะคะ ข้อที่สอง ให้ดูว่าแอร์หรือพัดลมที่เป่าเนี่ยจะมีโอกาสที่จะมาโดนใบหน้าหรือดวงตาทำให้เกิดการระเหยของน้ำตาทำให้ตาแห้งง่ายทำให้ใช้คอมได้ไม่นานทำให้เมื่อยล้าได้ง่ายหรือไม่ ข้อที่สามเราต้องรู้ว่าระหว่างที่ใช้ตานั้นห้ามเพ่งมากเกินไป ต้องไม่ลืมกฎ สามสิบ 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 คือใช้งาน สามสิบ นาที พัก สามสิบ วินาที แล้วก็มองไกลไป สามสิบ ฟุต หรือหลับตาก็ได้นะคะ ข้อที่สี่ หากใช้งานมากเกินไป อย่าลืมกระพริบตา หยอดน้ำตาเทียม พักเสมอ สี่ข้อนี้เป็นการถนอมสายตาง่ายๆสำหรับคนที่ใช้คอมพิวเตอร์ได้ แล้วก็จะทำให้ดวงตานั้นไม่อ่อนล้าจนเกินไป ลองทำดูนะคะ จะสังเกตได้ว่ามันก็ง่ายๆเลยนะ คือสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่เนี่ย จัดสิ่งแวดล้อมให้ดีกับ control หรือว่ามี มีการเฝ้าระวังการใช้งานนะคะ คือใช้ในเวลาอันอยู่ในเขตจำกัดนะคะ มีการพักเสมอ หยอดยาถ้าแห้ง ไม่เพ่งนานจนเกินไป แค่นี้เองหลักง่ายๆในการที่จะถนอมตาจากการใช้คอมพิวเตอร์ ลองทำกันดูนะคะ ทำให้สำเร็จจะได้ไม่ปวดลด computer vision syndrome กันนะคะ